เอกสิทธิ์บุญยวงนะครับจาก Caffa Coffeemaker ครับผมชอบทำเยอะแล้วผมต้องได้เยอะ และทีนี้มาเปิดบริษัทเนี่ยการที่เราขยันและเราตั้งใจนะครับเรามีเป้าหมายนะครับมันก็สามารถทำได้ ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องความอิ่มตัวนะครับข้อแรกเลยข้อที่ 2 ก็คือไปเจอโปรเจกต์หนึ่งนะครับและคิดว่าอยากจะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเอง ไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย การใช้ชีวิตของผมนะครับปัจจุบันนะครับคืออยากได้อะไรเนี่ยคืออย่างน้อยเรามีความพร้อมมากขึ้นนะครับทั้งส่วนตัวแล้วก็ครอบครัว เนื่องจากผมจบทางการตลาดมานะครับช่องทางผมก็ต้องมีเพื่อรองรับนะครับก็ต้องวางแผนนะครับในเรื่องของการขายแล้วก็การตลาด หลักๆเลยนะครับที่ช่วยผมได้เยอะมากนะครับ6 ปีที่ผ่านมาประการแรกเลยก็คือ Exhibition นะครับผมออกตั้งแต่ผมมีพนักงาน2คนในบริษัท ถ้าวัดความประสบความสำเร็จนะครับลูกค้าที่ได้มาก็คือจากงาน Exhibition เป็นหลักเลย ลูกค้าจะซื้อเครื่องชงกาแฟสมมุตินะครับสำคัญที่สุดคือเขาต้องได้ทดลองใช้ ได้เห็นเครื่องจริง ได้ถามข้อมูลต่างๆนะครับแบบละเอียดนะครับเพราะลูกค้าเขาก็ต้องการสร้างความมั่นใจที่เขาจะลงทุน ประการที่ 2 ก็คือ Facebook นะครับเราปฏิเสธไม่ได้ว่า Facebook มีส่วนสำคัญแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเปลี่ยนแปลงธุรกิจของทั้งโลก ถ้าไม่มีงาน Exhibition การที่เราจะไปดูโรงงานโรงงานหนึ่ง ใช้เวลานะครับอยู่คนละที่แต่ว่างาน Exhibition เนี่ยครับมันรวมทุกงานรวมทุกโปรเจกต์หรือว่ารวมทุกโอกาสที่เราสนใจอะครับมันทำให้ไปงานเดียวเนี่ยมันได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ก็เลยชอบไปงาน Exhibition เป็นพิเศษเลย ครับก็สำหรับคนที่ตกงานนะครับเครียดหรือว่าตอนนี้อยากจะหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตนะครับก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ผมมองว่าโอกาส มันมีอยู่ตลอดเวลา นะครับประการแรกคือให้คิดบวกไว้ก่อนเลย นะครับประการที่2ก็คือพยายามเรียนรู้และมองหาโอกาสให้ตัวเองตลอดเวลา นะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของผมกับ Thailand Coffee Show ครับ